จะเป็นคลิปเรื่องหัวข้อที่ใช้สอบทฤษฎีใบขับขี่นะคะ เรามาวิเคราะห์กันนะคะว่าเขาจะมีการสอบในหัวข้ออะไรบ้าง พอเรารู้เขารู้เราก็จะมีโอกาสที่จะคว้าใบขับขี่มาได้ง่ายขึ้นนะคะ จะเป็นแนวทางในการอ่านหนังสือสอบในการเตรียมตัวก่อนสอบนะคะ หัวข้อหลักๆนะคะที่จะใช้สอบก็มี หนึ่ง ความรู้เกี่ยวกับรถตลอดจนการควบคุมและการใช้รถนะคะ มี เจ็ด ข้อนะคะ สิ่งแวดล้อมมีอยู่ ห้า ข้อ กฎจราจรมีอยู่ สามสิบสอง ข้อ ความปลอดภัยในการจราจรเนี่ยนะคะ มีอยู่ สิบหก ข้อ และหัวข้อสุดท้ายคือทัศนคติและความเหมาะสมของว่าที่ผู้ขับขี่จะมีอยู่ ห้า ข้อนะคะ เมื่อสรุปแล้วเนี่ยนะคะ ข้อสอบทั้งหมดเนี่ยมันจะมีอยู่ เจ็ดสิบ ข้อ แต่จะเป็นแบบทดสอบฟรีๆแค่ ห้า ข้อ คือเขาไม่คิดคะแนนให้เรา เพราะฉะนั้นคะแนนสูงสุดที่เราจะมีสิทธิ์ได้นี่คือ หกสิบห้า คะแนนนะคะ เราจะต้องได้ ห้าสิบสอง คะแนนขึ้นไปจึงจะผ่าน แล้วเขาให้เวลาสอบ ห้าสิบ นาที ถ้าเราต้องการขอเวลาเพิ่มเนี่ยนะคะ ก็ดูในคลิปอื่นนะคะ มะกรูดเคยทำไว้ให้แล้วนะคะ เรื่องการขอเวลาเพิ่ม หรือการสอบกรณีพิเศษ การใช้ล่ามอะไรก็ว่าไปนะคะ ต่อไปมาเจาะรายละเอียดในแต่ละหัวข้อนะคะ ความรู้เกี่ยวกับรถ การควบคุมและการใช้รถเนี่ยจะมีอยู่ เจ็ด หัวข้อ ข้อสอบในส่วนนี้เขาก็จะเป็นข้อสอบที่ต้องการจะเช็คว่าเราขับรถเป็นไหม ควบคุมรถได้ไหม ใช้อุปกรณ์ในรถเป็นไหม แล้วก็ตรวจสอบความปลอดภัยภายนอกและภายในตัวรถเป็นไหมนะคะ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้จะมีอยู่ในหนังสือใบขับขี่ภาษาไทยนะคะ ในบทที่ หก และบทที่ หนึ่ง รวมทั้งต้องอาศัยประสบการณ์ด้วยนะคะ ต่อไปหัวข้อที่สองคือเรื่องสิ่งแวดล้อม เขาก็จะดูนะคะว่าเราสามารถขับขี่แบบประหยัดน้ำมันได้ไหม เรามีความรู้เรื่องสารพิษต่างๆในควันไอเสียรถยนต์หรือเปล่านะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์ที่ส่งผลดีผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ รวมทั้งมาตรการต่างๆเพื่อสิ่งแวดล้อม เช่นการเลือกใช้ยาง การเลือกใช้น้ำมันเป็นต้นนะคะ ซึ่งหัวข้อนี้เนี่ยจะมีอยู่ในหนังสือใบขับขี่ภาษาไทยบทที่ เจ็ด นะคะ รวมทั้งประสบการณ์ของเราด้วยนะคะ ต่อไปหัวข้อต่อไปซึ่งเป็นหัวข้อที่มีโจทย์มากที่สุด และตรงนี้เราจะมีโอกาสทำคะแนนได้เยอะที่สุดนะคะ คนที่ตกส่วนใหญ่จะตกตรงส่วนนี้นะคะ กฎจราจรมีอยู่ สามสิบสอง ข้อ เขาก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องกฎทั่วไป กฎการให้ทาง กฎขวามือ กฎที่อยู่บนทางหรือถนนประเภทต่างๆ เช่น มอเตอร์เวย์ มีข้อมีกฎพิเศษว่ายังไง ถนนกึ่งมอเตอร์เวย์ มีกฎพิเศษว่ายังไง ถนนราด มีกฎพิเศษว่ายังไง เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีข้อสอบเกี่ยวกับเรื่องการจอด การห้ามจอด การแซง และกฎอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ ได้ในหนังสือคู่มือสอบภาษาไทยหรือภาษาอื่นก็ได้ที่เราถนัดนะคะ บทที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รวมทั้งประสบการณ์ในการขับขี่ด้วยนะคะ การสังเกตเวลาเราไปฝึกขับ ต่อไปหัวข้อเรื่องความปลอดภัยในการจราจรจะมีอยู่ สิบหก หัวข้อ เขาจะมีข้อสอบที่ต้องการจะเช็คนะคะ ว่าเราทำนึงคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักไหมนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือคำนึงถึงความปลอดภัยแล้ว เราก็จะต้องไม่ขับช้าจนกีดขวางการจราจรนะคะ แล้วก็หากต้องเลือกระหว่างสิ่งแวดล้อมกับความปลอดภัย เราควรจะเลือกอย่างใดก่อน ลองหาคำตอบดูนะคะ แล้วก็จะเป็นเรื่องปัจจัยเสี่ยงต่ออุบัติเหตุ เราควรจะรู้ว่าถ้าขับผ่านบริเวณโรงเรียนมีปัจจัยเสี่ยงว่ายังไง ถ้าขับที่ถนนนอกเมืองมีปัจจัยเสี่ยงยังไง เป็นต้นนะคะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะมีอยู่ในหนังสือคู่มือสอบใบขับขี่ภาษาไทยบทที่ แปด เก้า สอง สาม สี่ ห้า รวมทั้งประสบการณ์ของเรานะคะ ต่อไปเป็นหัวข้อเรื่องทัศนคติและความเหมาะสมของเราในการขับขี่ในสวีเดน ซึ่งจะมีอยู่ ห้า ข้อนะคะ บางครั้งหัวข้อนี้เนี่ยอาจจะไม่มีในหนังสือตรงๆนะคะ เพราะว่าการสร้างทัศนคติและจิตสำนึกที่ดีเนี่ยส่วนหนึ่งเกิดจากการเรียนรู้จากสังคมรอบข้างของเรานะคะ ในหนังสือไม่สามารถบอกไว้ได้หมด แล้วเพราะฉะนั้นที่สำคัญการที่เราจะเรียนรู้ในสิ่งที่ถูกต้องนั้น เรามีแบบอย่างที่ดีพอไหมนะคะด้วยเหตุนี้ห้องใบขับขี่ห้องใหม่ที่มะกรูดเปิดขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็เลยพยายามย้ำว่าเราต้องการเรียนรู้อย่างยั่งยืน เรียนรู้ไม่ใช่แค่เรียนรู้เพื่อให้ได้ใบขับขี่เท่านั้น แต่เรียนรู้ที่จะเคารพกฎต่างๆในสังคมของสวีเดน เพื่อที่เราจะเป็นพลเมืองที่น่ารักของเขานะคะ อ่า นั่นนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นต่อๆไปด้วยนะคะ ต่อไปตรงนี้นะคะมีเนื้อหาในบทที่ แปด กับ เก้า ตลอดจนประสบการณ์ชีวิต และการปรับตัวให้เข้ากับค่านิยมของชาวสวีเดนนะคะ ตรงส่วนสุดท้ายเนี่ยนะคะ ข้อสอบของคนสวีเดนเนี่ยเขาจะเน้นที่การวิเคราะห์นะคะ ดังนั้นไม่ใช่ข้อสอบจำนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะเน้นการวิเคราะห์ การที่เราจะวิเคราะห์ได้ เราจะต้องเข้าใจเนื้อหา และอีกอย่างหนึ่งที่เขาให้เวลาในการสอบน้อยเนี่ย คาดว่าคงจะเป็นเพราะว่าในสถานการณ์จริงบนท้องถนนเนี่ย เราจะไม่มีเวลาคิด เขาเลยให้เราฝึกความไวนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มะกรูดคิดขึ้นมาเอง เพราะว่ากฎเขาบอกมาอย่างนี้ เวลาเขาให้มาเท่านั้น มันไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปบ่นว่าเวลาน้อย คือพยายามเข้าใจเหตุผลของเขา เราจะได้สบายใจมากขึ้นนะคะ แต่ว่าข้อมูลบางอย่างที่เป็นตัวเลขเนี่ย เราก็ต้องจำนะคะ เขียนไว้เลยค่ะ แล้วก็จำนะคะ เขียนติดบ้านไว้ก็ได้นะคะ ต่อไปหากมีปัญหาทางด้านการอ่าน เราจะสามารถขอสอบแบบกรณีพิเศษได้ ซึ่งมะกรูดจะมีคลิปต่างหากนะคะ อืม ก็ด้วยความปรารถนาดีเช่นเคยนะคะ จากมะกรูดนะคะ คนที่สนใจจะอ่านหนังสือภาษาไทยนะคะ ก็มีในหนังสือคู่มือสอบใบขับขี่ภาษาไทย สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์นะคะ thaibook dot se นะคะ หรือส่งมาที่เบอร์มือถือมะกรูดก็ได้ โดยส่งชื่อที่อยู่พร้อมคำว่า Körkort แค่นั้น แล้วก็รอหนังสือไปถึงบ้านแล้วค่อยโอนเงินมาชำระนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ